Overtime กับ overtime สองคำนี้ใช้ต่างกันอย่างไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะศึกคนชนคนอเมริกันฟุตบอล เพิ่มดีกรีความเข้มข้นกันทุกขณะ ก่อนถึงศึกซูเปอร์โบว์ที่จะมีขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ โดยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เกมการแข่งขันระหว่าง Kansas City Chiefs กับ Buffalo Bills นับเป็นเกมที่สนุกและบีบหัวใจคนดูมากนะคะ ซึ่งพาดหัวข่าวของ AP ระบุว่า Chiefs rally past Buffalo 42-36 in OT in wild playoff game หมายความว่า Chiefs วิ่งแซง Buffalo 42-36 ในช่วงต่อเวลาในเกม Playoff สุดมันค่ะ ข่าวนี้เล่าถึงการกลับมาพบกันระหว่าง2ควอเตอร์แบ็กดาวรุ่ง จอช แอลเลน จาก Buffalo Bills และ Patrick Mahomes จาก Kansas City Chiefs ในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ที่ทั้งสองทีมผลัดกันทำแต้มแบบไม่พัก จนต้องลุ้นกันยาวไปจนถึงช่วงต่อเวลา ก่อนที่จะจบเกมที่ Kansas City Chiefs คว้าชัยเหนือ Buffalo Bills ที่ 42-36 ค่ะ โดย Mahomes ต้องพาทีมไปฟาดฟันกับ Cincinnati Bengals ในแมตช์ชิงแชมป์สาย AFC ขณะที่สาย NFC จะเป็นเกมห้ำหั่นกันระหว่าง Los Angeles Rams กับ San Francisco 49ers เพื่อคว้าตั๋วเข้าชิงซูเปอร์โบว์ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า OT จากพาดหัวข่าวนี้นะคะ ย่อมาจากคำว่า overtime ซึ่งทำหน้าที่เป็นคำนามค่ะ แปลว่าการต่อเวลา หรือช่วงต่อเวลานั่นเองนะคะ โดยคำนี้เรามักได้ยินกันบ่อยๆ ในสังคมการทำงานออฟฟิศค่ะ ซึ่งหมายถึงการทำงานล่วงเวลานั่นเองค่ะ ไปดูการใช้คำว่า OT ที่หมายถึงการทำงานล่วงเวลาในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Lisa hesitates to give her factory workers an incentive to produce more by offering OTs, as excessive work could lead to safety concern and health issues. หมายความว่า ลิซ่าลังเลว่าจะให้แรงจูงใจคนงานให้ผลิตสินค้าที่มากขึ้น ด้วยการเสนอให้คนทำงานล่วงเวลาดีหรือไม่ เพราะการทำงานมากเกินไป อาจนำไปสู่ปัญหาด้านความปลอดภัยและสุขภาพได้ค่ะ ทีนี้มาดูอีกตัวอย่างการใช้คำว่า overtime ที่หมายถึงการทำงานล่วงเวลาในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น To make sure his team meet the year-end production target, the manager put everyone on overtime in December. หมายความว่าเพื่อให้แน่ใจว่าทีมงานของเขาจะผลิตงานถึงเป้าหมายสิ้นปี ผู้จัดการสั่งให้ทุกคนทำงานล่วงเวลาในเดือนธันวาคมค่ะ นอกจากนี้ค่ะคำว่า overtime ยังทำหน้าที่เป็นคำวิเศษขยายคำกริยาได้ด้วยนะคะ ซึ่งให้ความหมายว่าล่วงเวลานั่นเองค่ะ ไปดูการใช้คำว่า overtime ที่หมายถึงล่วงเวลาในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Mateo works overtime at the plant and tries to save for college next year. หมายความว่าแมทเทโอทำงานล่วงเวลาที่โรงงาน และพยายามจะเก็บเงินเพื่อเรียนมหาวิทยาลัยในปีหน้าค่ะ แต่ถ้าคำว่า overtime เขียนแยกกันนะคะ จะให้ความหมายว่าเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ ไปดูการใช้คำนี้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Honey, remember you disliked vegan food at first, but you have come to love it over time. หมายความว่าที่รัก ฉันจำได้ว่าตอนแรกคุณไม่ชอบอาหารเจ แต่พอเวลาผ่านไปคุณเริ่มที่จะชอบมันขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะ มาส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมจากกอดฟรีเกานักแสดงและนายแบบชาวแคนาดาเชื้อสายไต้หวัน ซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า In Asia, it is very hectic. There's no overtime, no holidays, no weekends. It's pretty rush because they are trying to cut the deadline. หมายความว่า ในเอเชียมันยุ่งมาก ไม่มีคำว่า OT สำหรับงานที่เกินเวลา ไม่มีวันหยุด ไม่มีคำว่าสุดสัปดาห์ ซึ่งถือว่าเร่งรีบมาก เพราะคนพยายามแข่งกับเส้นตายตลอดเวลา เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ